มาดูเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้กันนะคะเริ่มต้นข่าวสารเรื่องแรกค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เนี่ยเริ่มต้นข่าวสารเรื่องแรกเป็นเรื่องของ กรมอนามัยนะคะซึ่งทางด้านของกรมอนามัยค่ะได้มีการออกมาเอ่อเตือนนะคะในเรื่องของยาอีโฉมใหม่ค่ะคุณผู้ฟังมาในรูปแบบของรูปอาร์ตทอยนะคะอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะสำหรับใครที่ มีลูกหลานนะต้องเตือนกันหน่อยนะคะในเรื่องของยาอีนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายาอีเนี่ยมักจะออกมาในรูปแบบของอาร์ตทอยนะคะหรือตัวการ์ตูนหลากหลายที่เป็นตัวการ์ตูนที่ ยอดฮิตในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ฟังเป็นไปตามรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะแล้ว วัยวัยรุ่นหรือว่าในส่วนของผู้ที่ เสพติดในเรื่องของยาอียาบ้าแบบนี้เนี่ยพอเห็นในรูปแบบที่โอ้โหดูน่ารักดู น่าลิ้มลองนะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยเพราะว่าอันตรายถึงชีวิตนะคะซึ่งทางด้านของกรมอนามัยได้มีการออกมาเตือนภัยนะคะในเรื่องของยาอีโฉมใหม่ซึ่งมีลักษณะเป็นศิลปะขนาดเล็กนะคะเหมือนกับของเล่นของสะสมที่เรียกว่ารูปอาร์ตทอยนะคะอย่างพวกลาบูบูนะคะหรือว่ารูป การ์ตูนที่ทุกวันนี้เนี่ยคนค่อนข้างที่จะให้ความนิยมนะคะโดยตอนนี้เนี่ยกำลังระบาดเลยในสถานบันเทิงพื้นที่ภาคเหนือนะคะเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะออกฤทธิ์ใน สี่สิบห้า นาทีอยู่ได้นานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงโดยจะกระตุ้นประสาทในระยะสั้นนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะหลอนประสาทอย่างรุนแรงผู้เสพเนี่ยจะร้อนเหงื่อออกมากหัวใจเต้นเร็วค่ะความดันโลหิตสูงนะคะการได้ยินแล้วก็การมองเห็นเนี่ยผิดไปจาก ความเป็นจริงควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะอาจจะเป็นสาเหตุของการถูกคุกคามทางเพศหากเสพพร้อมกับยาชนิดอื่นนะคะหรือแอลกอฮอล์อาจจะกดการหายใจทำให้ระบบหัวใจเนี่ยล้มเหลวถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะโดยยาอีเนี่ยยังทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะคะทำให้ผู้ ผู้เสพติด เชื้อโรคต่างๆได้ง่ายผู้เสพเนี่ยอาจจะติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายทำลายระบบประสาทนะคะแล้วก็ยังทำให้เซลล์สมองส่วนหน้าที่ทำการควบคุมอารมณ์เนี่ยทำงานผิดปกติด้วยโดยระยะแรกนะคะจะสดชื่นอารมณ์ดีหลังจากนั้นค่ะจะเข้าสู่สภาวะเศร้าหมองหดหู่มีแนวโน้ม ฆ่าตัวตายสูงกว่าปกติหากประชาชนพบคนในครอบครัวมีพฤติกรรมเสี่ยงต้องพูดคุยด้วยเหตุผลนะคะบอกกล่าวถึงผลเสียแล้วก็อันตรายไม่ใช้ความรุนแรงค่ะโดยสามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติดโทร หนึ่ง หนึ่งหกห้า เข้ารับการบำบัดรักษาได้ที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีกรมการแพทย์จังหวัดปทุมธานีโรงพยาบาลธัญรักษ์ในส่วนภูมิภาคทั้งหกแห่งได้แก่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรธานีสงขลาและปัตตานีค่ะหรือที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็สอดส่องดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีๆนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่อาจจะนิยมใช้ยาอีนะคะโดยเฉพาะยาอีที่ออกมาใหม่ๆรูปแบบที่ทันสมัยนะคะอย่างพวกรูปอาร์ตทอยต่างๆนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยที่เห็นกันเยอะเลยก็อย่างพวกลาบูบูนะคะตุ๊กตาที่กำลังให้ความนิยมในปัจจุบันนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การเตือนภัยในเรื่องของยาเสพติดนะคะ